Five, four, three, two, one.
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาววรัตยาพ่วงรอดพันธ์ ชื่อเล่นชื่อมิว อายุ ยี่สิบ ปี กำลังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยรังสิต คณะนิเทศศาสตร์ สาขาสื่อสารการตลาด ผู้เข้าประกวดมิสแกรนด์สุพรรณบุรีหมายเลขหนึ่ง ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนาริรัตน์ ปันดี ชื่อเล่นลูกปู อายุ ยี่สิบสอง ปี ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ชั้นปีที่ ห้า มหาวิทยาลัยบูรพา สาขาการสอนศิลปะ คณะศึกษาศาสตร์ ผู้เข้าประกวดหมายเลขสองค่ะ
สวัสดีค่ะ นางสาวเขมินทาเย็นนุ่ม ชื่อเล่นชื่อเกต อายุ สิบเก้า ปี กำลังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยสวนดุสิต คณะโรงเรียนการท่องเที่ยวและการบริการสาขาวิชาธุรกิจการบินค่ะ ผู้เข้าประกวดมิสแกรนด์สุพรรณบุรี หมายเลขสามค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชยาธรเจริญวิสารทรายเชย่าค่ะ อายุ ยี่สิบสอง ปี จบจากมหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณ์คณะอักษรศาสตร์ เอกภาษาและวัฒนธรรม โทภาษาญี่ปุ่นค่ะ ผู้เข้าประกวดหมายเลข สี่ มิสแกรนด์สุพรรณบุรี ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ป๊อปปี้ สิบตรีหญิงเจนจิรากล่อมเกษม อายุ ยี่สิบสอง ปี ปัจจุบันรับราชการทหารประจำกองบัญชาการกองทัพไทย ผู้เข้าประกวดมิสแกรนด์สุพรรณบุรีหมายเลข ห้า ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนุตราปักศรีสิงห์ ชื่อเล่นชื่อบีค่ะ อายุ ยี่สิบเอ็ด ปี กำลังศึกษาอยู่มหาวิทยาลัยรามคำแหง คณะนิติศาสตร์ ผู้เข้าประกวดมิสแกรนด์บุรีหมายเลขหก ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ นางสาวณัฐนิชาหงสิงห์ สายปาน อายุ สิบเก้า ปี กำลังศึกษาอยู่ชั้นปีที่ หนึ่ง คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์ ในพระบรมราชานุปถัมภ์ ผู้เข้าประกวดมิสแกรนด์สุพรรณบุรีหมายเลข เจ็ด ค่ะ
สวัสดีค่ะ น้องนิว วรการโพพันธ์ จบชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก โรงเรียนบรรหารแจ่มใสวิทยา ห้า ผู้เข้าประกวดมิสแกรนด์สุพรรณบุรีหมายเลข แปด ค่ะ
สวัสดีค่ะ รัตนารามจาตุ เฟียส ศึกษาคณะนิเทศศาสตร์ สาขาวิทยุกระจายเสียงและวิทยุโทรทัศน์ มหาวิทยาลัยรัตนบัณฑิต ผู้เข้าประกวดมิสแกรนด์สุพรรณบุรี สองพันสิบเจ็ด หมายเลข เก้า ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ สตังสัสิประภา ปะพลทีธนาภูมิ อายุ สิบแปด ปี ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา สาขาการจัดการธุรกิจบริการ ปีที่หนึ่ง ผู้เข้าประกวดมิสแกรนด์สุพรรณบุรี สองพันสิบเจ็ด หมายเลข สิบ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ วิชชี่ วิชยาพรวงนวม อายุ ยี่สิบ ปี กำลังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพ คณะศิลปศาสตร์ เอกการท่องเที่ยว ผู้เข้าประกวดมิสแกรนด์สุพรรณบุรี หมายเลข สิบเอ็ด ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวปารมีสิริทรัพย์ทวี ชื่อเล่นชื่อนก อายุ สิบแปด ปีค่ะ จบการศึกษาจากโรงเรียนสงวนหญิงจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ ผู้เข้าประกวดมิสแกรนด์สุพรรณบุรีหมายเลข สิบสอง ค่ะ ขอบคุณค่ะ